จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะ สวัสดีสำหรับวัน
เห็นฉันนะ
วันจันทร์ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนของหลาย ๆ คนเนาะ บางคนก็ ตังค์หมดไป กับการจ่ายค่าทงค่าเทอมลูกบ้างอะไรบ้างอะเนาะ
มหาลัยเขาเปิดกันอยู่ที่บ้าน
เออวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลย เต็มร้านเลยอะให้ดูให้ดู
เราต้องซูเปอร์ใช่
อ่ะว่างมีลูกค้าสองโต๊ะ ก็เลยว่างมาถ่าย Socialcam กัน
พูดคนเดียวด้วย
เออ เหมือนคนบ้าเนาะเวลาพูดคนเดียวอะเอ้เราก็นึกอยู่ไอ้เหี้ยกูบ้าปะวะ หรือกูเป็นเหี้ยอะไรวะกูพูดคนเดียวเนี่ย ไม่มีใครตอบรับกูเลย เออ แต่ไม่ใช่นะมาถ่ายทุกคนดู ก็ไม่มีอะไรทำกูว่าง จบปะเออ <laughs> อันนี้อันนี้อยู่กับเก๋เป็นพี่สาวเขาเพิ่งทำงานวันนี้ที่นี่ครั้งแรกดูหน้าดูหน้าสวยปะล่ะบึ้มบึ้มอ่ะบึ้มบึ้มอ่ะอะไรบึ้มก็ไม่รู้ว่าดูเอาเอง
อืม
นี่อ่า
เขินอ่ะ
น้องแอนน้องแอนน้องแอนอือฮึ
อะไรล่ะคะ อะไรคะ
เนาะ
มันมืดมากเลยนะเธอ
ไม่รู้หรอกใครเป็นใครจบเสียงอะ
ไม่มีลูกค้าเลยผีหลอกแล้วเนี่ย
เออนั่งจ้องหน้ากันเอง นั่งไปนั่งมาคุยไปคุยมา เออ สงสัยลูกค้าเอาตังค์ไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกหมดมั้ง ก็เลยแบบว่าไม่มีตังค์มาแดกกันหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงยังไงยังไงนะจ๊ะ โอเค มาถ่ายแค่นี้แหละ นานแล้ว จะสองนาทีแล้ว โอเค บ๊ายบายจ้ะ